ว่าชงกาแฟ
เอาไหม
เอา
โอเคผมชงให้นะ
โอเค
พี่คุยไปก่อนนะ
อืม อ่ะเข้ามาแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับแปดหมื่นคุ้มสุดอ่ะจริงเหรอไม่น่าคุ้มนะเดี๋ยวลองสักหนึ่ง อ่ะ แพงชัว
<laughs> พูดขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่วงนอนอ่ะ <coughs> เอาเนี้ยมาใส่เลยดิไอ้แว่นกระพริบอ่ะ ใส่เลย
ไม่เอาอ่ะใส่นี้ก่อนอ่ะ ได้ไหมอ่ะ
อืมใส่ตอนเปิด การ์ดสุดยอดเลยแปลงร่างอ่ะโอเคมา
น้องสามารถซื้อได้กี่พัน
ซื้อไปเลยเขาบอกแพ็คเหลืองคุ้มแต่ไม่อยากเชื่อหรอก
อันนี้เหรอ
อืมเนี่ย
กี่บาท
แพ็คเหลืองแปดร้อยแพ็คนี้สามพันเนี่ยเอาอันเนี้ยสามแพ็ค
เก้าพันเลยเหรอ
เก้าพันจบที่ตรงนี้จะลองแพ็คเหลืองไหม
ลอง
หนึ่ง
หนึ่ง
หรือว่าหรือว่าสามเลย
เห็นไหมเนี่ยมันหลุดไปแล้วเนี่ย
หรือว่าสาม
อันเดียวพอ
โอเคอ่ะอันนี้คือสิบสองเดือนสิบสองนะครับ
เอาเอาอันนี้ก่อนไหมหรือว่าอันนี้ก่อน
อันนี้เลย
นี่ก่อนเนาะ
หรือว่าจะอันนี้ก่อนก็ได้ให้มันเห็นภาพ
น้องน้องอยากได้อันนั้นก่อนอ่ะยกเลิกก่อนนะ
อ่ะเอาเดี๋ยว
ยกเลิกก่อน อันนี้เนาะ
อันนี้คือ
ใครบอกใครเป็นคนบอก
เหลือเวลาอีกสิบชั่วโมง
โอเคเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนเอาหนึ่งนะ
แน่นอนว่าเกมเมอร์อย่างเรานะครับถ้าขาดลูกตาไปนี้มันจะเล่นเกมยังไงนะมันจะดูซีรีส์ดูหนังฟังเพลงได้เยี่ยงไรเพราะฉะนั้นเนี่ยมาปกป้องลูกตากับแว่นออฟตัสซีโร่นะอันนี้ตัวเลนส์ amber นะครับจะช่วยกรองแสงสีฟ้าได้ถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะมากกว่าเลนส์กรองแสงปกติถึง หนึ่งจุดห้า เท่าทำให้เราเล่นเกมได้แบบสบายลูกตาเล่นเกมได้นานขึ้นมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับออฟตัสซีโร่รุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเบาสบายมากๆนะครับสามารถทักไปสอบถามรายละเอียดได้ที่เพจออฟตัสได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะใช้โค้ดฟีฟ่า What the Fuck เพื่อรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วยวาร์ปอยู่ด้านล่างเลยนะครับผม
ซื้อเลยนะ
เอาเลย อันนี้เขาเรียกว่าสิบสอง plus pack
มีอันเดียวเหรอพี่
มันซื้อได้สาม
อ๋อก็คือกล่องหนึ่งมี
ขายสาม
หนึ่งอัน
เนี่ยสุ่มเงินกัน
อันนี้คือห้าถึงสิบห้าเขาบอกว่าต้องถ้าได้เงินน้อยอ่ะจะได้ตัวดี
เงินน้อยตัวดี
แต่น้อง
เจ็ด
กลาง
ไม่กลางน้อยอยู่ กลางคือสิบ น้องไม่
<laughs>
น้องไม่เคยผ่านอยู่แล้วเลขอ่ะวันนั้นนั่งวัด ไอ คิว กันน้องได้ ไอ คิว เท่าไหร่นะ
แปดสิบ
แปดแปดสิบเอ็ดเลยเหรอ
ใช่พี่เท่าไหร่ร้อยอ่ะ
ร้อยกว่า เอ๊ะร้อยแปดสิบเนาะ
ไม่ถึงเนาะไม่
เออร้อยยี่สิบ
ไม่ถึงเถอะ
เกินร้อยสิบอ่ะ
ฉันจะยังไงมันเลยเนี่ย
ถึงนะ
เอาใหม่ไหมวัดใหม่ไหม
ขี้เกียจแล้วเหนื่อย
เอาไหม
อ่ะเปิดไปเลย คนเขาได้ตั้งร้อยยี่สิบเนาะจะมาดิสเครดิตเนาะ
ไม่ถึงปะ
เกิน
งั้นน้องก็ได้เก้าสิบอะ อันนี้อะ
อืม
เสร็จสมบูรณ์ อันไหนต่อ
เนี่ยการ์ดมีใบเดียวไอเนี่ยใครบอกคุ้มแล้วเนี่ย
ใครใครบอกคุ้ม อันนี้ใช่ไหมนี่คุ้มสุดครับจานผมทดลองมาแล้ว
อ่า
ดู เพิ่งไปไหนนะ
นะ
<laughs> เปิดเลย
อันนี้เห็นหลายทีแล้วบอกอย่างนั้นอย่างนี้ดีอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่ไม่ละไม่ละ ถ้าเป็นเดมเบเล่นี่คุ้มจริง อุ้ยยี่สิบเลยเหรอ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดปะ
เฮ้ยก็ดูดีนะ
ขายเลยพี่ถ้าเราขายเราก็จะเอาเงินในทีมเราใช่ไหม
เออเอ้ยเหมือนจะดีอยู่นะเนี่ย
ดีไหม
อันนี้เขาไม่ได้หลอกอันเนี้ยถ้าเทียบกับราคามันถือว่าใช้ได้นะลองอีกสักอันไหม
โอเค ก็ได้ก็ได้
ลองลองอีกสักอัน
แล้วเงินน้องเหลือไหมอ่ะ
เออใช้ไปเถอะ
เอาอีกอันหนึ่งเนาะ
หรือว่าพอละจะเอาอันจะ
เอาอีกอันหนึ่ง
อ่ะลองลองปะทะกับแพ็คโหดเลย
อันนี้ใช่ไหม
ที่เราจะเหมาอะ
โอเค
เอาเอามาหนึ่งกันเอามาเทียบ คืออันเนี้ยแพ็คหนึ่งอะซื้ออันเนี้ยได้สี่แพ็คอ่ะลองหนึ่งก่อน อันนี้หนึ่งแพ็คนะคือถ้าเกิดเปิดอันเนี้ยต้องได้ตัวประมาณแปดสิบอะเจ็ดแปดสิบอะ
ล้าน
ใช่เมื่อกี้ได้ยี่สิบไง
น้องเปิดเงินก่อนใช่ไหมเงินอยู่ไหน
เออนี่นี่นี่
นี่นี่เงินอยู่นี่บูที่สี่สิบห้าล้านเลยเหรอสูงสุดอะ
เออเมื่อกี้ได้อะไรเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดสี่ยี่สิบแปดอ่าต้องเกินเกินยี่สิบแปดล้านอะ
โอเคเปิดกัน
ใช่ไหมแต่เงินนี้น่าจะเกินอยู่แล้วแต่นักเตะเนี่ยไม่รู้
เออเปิดเลยเนาะ
เออว่ะแพ็คเหลืองอาจจะดีสุดจริงๆก็ได้นะ
อุ้ย
อุ้ย พอๆกันอะ
โอเคพอๆกันละ
พอๆกันบวกลบนิดหน่อยเปิดการ์ดเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไพร
อะไรนะ
เปิดมาต้องเกินเจ็ดแปดสิบอะต้องเกินเจ็ดแปดสิบ ซึ่งมันไม่เกินนะ เดเบเล่ไม่ใช่เฮ้ยตัวเดิมเลยเหรอไม่ใช่ว่ะซาลิบาซาลิบา ซา
อุ้ย
เฮ้ยแพ็คเมื่อกี้ดีกว่าจริงเหรอ เฮ้ยเราไม่ต้องเหมาไหม
เหลือง
อ๋ออันนี้อันเดียวพอไหม
เอาอันเดียวพอ
เอาเหลืองหมดเลยดีกว่าไหมอันนี้
เออแล้วเราไปเหมาเยอะ
เราเราหยุดแค่นี้เดี๋ยวเราเราเก็บเก็บไว้เล่นอย่างอื่นดีกว่า
ใช่
โอ้โหดีนะเนี่ย เฮ้ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ตั้งตั้งเป็นแอดมินเลย
อุ้ยขอบคุณนะ ช่วยชีวิตนะนี่เนาะช่วยชีวิตเนาะ
ชื่ออะไรนี่ เอ้ย
เราไปซื้อสองอันเลย ใช่ไหม
เออว่ะอันนั้นคุ้มจริงอ่ะไปไป
พี่เปิดดำสีเหลืองอะ
หืม เออไม่รู้อ่ะ
พี่ยังไม่เปิดเหรอ
เหมือนเหมือนเปิดไปอันเดียวอ่ะ
จริงเหรอเราไปเปิดอีกไหมล่ะ
อ่าลองลองลองเหมาเลยเหมาเลยเหมาเหลืองดีกว่า
อันนี้เนาะ โอเคโอเค
เออ
ขอบคุณนะ
โอ้โหของจริงว่ะอันนี้คือของจริงนะเนี่ย
ซื้อไปเลยเนาะอีกสองอันใช่ปะ
เขาแบบวิจัยจริงคือส่วนใหญ่ที่เด็กน้อยหรือว่ากองเชียงที่ชอบมาพิมพ์อะไรเงี้ยมันมั่วไงบางทีแบบเออต้องตีลังกาคลิกหรือว่ามองลอดหว่างขาถึงจะเห็นของดีอะไรเงี้ยหรือว่าสูตรนั้นสูตรนี้สูตรมากมายอ่ะสุดท้ายเกลือกว่าพี่อีกนะไม่สู้ปั่นตะวันรูปแบบที่สี่สิบเก้าที่พี่เปิด
เน้น
เออแล้วก็สูตรเน้นอ่ะไป เหมาเลย
ไม่เราซื้อมันซื้อ ซื้ออีกสองอันใช่ไหม
อืมหมดแล้วเนี่ยครบละโควต้า
ครบใช่ไหม ซื้อแล้วนะ
ครบโควต้า
เนี่ยเลขสองถูกต้องไหม
ใช่ใช่
โอเค
เออเฮ้ยแต่ตอนวันนั้นนะที่เหมาอันเนี้ยก็ได้ตัวประมาณเนี้ยราคาไม่แพง
แต่ว่าไม่คุ้มไง
ไม่คุ้มเอออันนี้คุ้มกว่าจริงว่ะ
ไปที่ไอเทมแล้วเนาะ
เฮ้ย
อันนี้ใช่ไหมพี่
เป็นคนมีความสามารถนะเนี่ยสามารถเขาเรียกว่าเปรียบเทียบ
รับนะรับแล้วนะ
เปรียบเทียบว่าอะไรดีกว่ากันคือเราก็รู้นะเราก็มองออกแต่ถ้าให้เรามาเปิดเองเราก็ไม่ดูนะเราก็ไม่ไม่สังเกตนะ
เงินอันนี้ใช่ปะ
ใช่ เปิดเลย
เปิดสองอันเลยเนาะ
เออ
เปิดสองอันเลยนะ
ใช่ใช่ เอาเรื่องเกินนะ
โอเคโอเคแค่นี้โอเค
เออได้โอเคแล้วเนี่ย
ไม่ได้เปิด
อันนี้ถือว่าได้เงินเยอะแสดงว่าตัวอาจจะ
กากละ
อ่ะเปิดเลย ทีละใบหรือทีละสองก็แล้วแต่เอาโค้ดก่อนก็ได้
ที่ระบายดีกว่า
เปิดได้โค้ดดีจะได้เก็บไว้ใช้เปิดทีละสองเลยโค้ด
ทีละสอง
เออ ก็ได้อยู่อ่ะไป
ได้อยู่แปลว่า
ดีอยู่ดีอยู่โค้ดไม่แย่
โอเค อันนี้
จัดไป ถ้าเกิดได้ตัวละยี่สิบสองตัวเนี่ยคุ้มจริงนะ
อันนี้ก่อน โอเคตัวที่ยี่สิบเนาะ
เออถ้าตัวละยี่สิบสองตัวเนี่ยคุ้มจริง ถ้าสามสิบก็
อันนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมที่มาบอกเราอ่ะใช่ปะ
เออ ไม่รู้อะจำชื่อไม่ได้แล้ว
เขาบอกว่ารอบนี้จะได้ยี่สิบเอ็ด
หืม
ไม่รู้ก่อนเปิดแล้วนะ
ไป ใบที่หนึ่งครับ อาร์เจนตินา เอนโซอ่ะไม่ใช่ว่ะ บุสเกตอ่ะ ไม่ใช่เดพาร์
โอ้ สี่ล้านละตัวกูละ
เอาแล้วเหมามาแล้ว เหมามาแล้วด้วย น้องๆปิดตาเดี๋ยวพี่พี่จัดให้
โอเค
ห้ามดูนะ
เออเออ
อ่ะนี่จะใช้ปราณตะวันนะครับ
เร็ว
ปราณตะวันรูปแบบที่หนึ่งเปลวเพลิงหน้าเส้นขอบฟ้าอยากจะปาดท่านมุสันเหลือเกินอุ้ยมันละเริ่มมันละเริ่มร่อยแรงละน้องห้ามดูนะ
เออเออ
จังหวะนี้ป่ะหุยหุยหุยวันเดอร์บอยวันเดอร์บอยหุยหุยหุยห้ามดูห้ามดูอุ้ยลูก้าโมดิชปีนี้โคตรแพงโอ้โหเจ็ดพันล้าน
เท่าไหร่
ทำไมใบแรกมันนี่วะไอ้เหี้ยไอ้เมื่อกี้ที่บอกคุ้มอะมันก็มั่วเหมือนกันเออจริง
อ๋อออกจากการเป็นแอดมิน
มุม แล้วแบบ
แล้วเหมามาแล้วอ่ะ
เฮ้ยปลดปลดมันออกจากแอดมิน
โอ้ เกิน
แล้วและอันแรก
พี่ไม่ต้องไปเล่นนะ
และอันแรกแม่งดี
พี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องไปเล่นนะ
ไม่ไม่เล่นแล้วไม่เล่นละ
พี่ใหญ่บอกว่าผมได้ห้าสิบล้านสามตัว ตัวยังมาตัวกัน
ไปไปเอาเอาเอาอันนั้นอีกสักอันไหมอันอันอันที่ที่จะมาเหมา
เออเอออันนี้แหละ เออเราเราโดนหลอกง่ายขนาดนี้เลยเหรอพี่
เออ โดนหลอก
<laughs> พี่เราโดนหลอกง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
จริงเราโดนหลอกง่าย
เออว่ะ
ก็ว่าอยู่ทำไมแบบมิจฉาชีพโทรมาทุกวันทุกวัน
เออว่ะเฮ้ยแต่เป็นคนเชื่อคนง่ายเหมือนกันนะอันตรายอยู่นะพี่ <laughs> ฮะสมมติว่ามีคนมา
อืม ใช่ใช่ใช่เราเราเราต้องระวังตัวให้มากกว่านี้
<laughs> เออ
ใช่ไหม
ใช่
มันก็เหมือนพวกที่ไปหลอกลวงอะ
ใช่ที่แบบว่าเออได้เงินเยอะแล้วก็หลอกลงทุนอ่ะ
ครั้งแรกก็แบบ เออ เออได้จริงครั้งแรกอะไรเงี้ย
เออแบบปันผลจริงอย่างเงี้ย
มันจะโดนไหมเนี่ย
ไม่รู้ มาซื้อก่อนอันนึง
อ่ะเอาเลย
ซื้อยัง
ยังเหลืออีกสองนะเหมาไปเลยไหม
มันเงินมันเหลือไหม
เหมาไปเลย
เออเออก็ได้
เหมาไปเถอะ อย่างซิง
ครั้งแรกมาด้วยความหวัง <laughs> เงินน้องอยู่ไหนนี่ปะ เปิดเงินก่อนเปิดที่สองมาเลยเนาะ
เปิดเลย
ห้าสิบเก้าล้าน
ได้อยู่
ตกลงเงินน้องมีเท่าไหร่แล้วเนี่ยอุ้ยเงินน้องมีสองร้อยล้านแล้วเหรอ
ใช่ เปิดโค้ดก่อน
ได้ไหม
ได้อยู่มั้งไปเอา
อันไหนนะนี้ใช่ไหม
นี่สองใบ
เปิดทีละใบนะ
ทีละใบก็พอ
Okay.
คลิปจะได้ยาวๆเนาะ สักร้อยล้านสักใบอะ ขอร้อยล้านใบเดียวพอเลย
น้องอยากได้อะไรนะเมื่อวานอะที่ที่ที่เขาแข่งทีมชาติอะอะไรนะ
ใคร
ซีดานเหรอคนที่เขาไปแข่งซีเกมอะเขาใช้ตัวไหนนะที่น้องบอกว่าน้องอยากได้อะ ตัวที่ผมฟูๆอะ
คุณลิดเหรอ
ไม่รู้อะ
คุณลิดเหรอมั้ง
เออนั่นแหละที่ผมฟูๆอะ
อ่ะคุณลิดมีเยอะคุณลิดอะแพงไงถ้าเปิดได้อะ ตัวละสี่ห้าร้อยล้านไม่น่ามาหรอก
เปิดก่อน
ถ้าคุณลิดมานี่จะ
กูกูเลย
ควงเลยคุณเลยย่าหุยหุยหุย number seven หุยฝรั่งเศส ไม่แพงไม่แพงกองเต้กองเต้
หกสิบเอ็ด
ไม่แพงมากแต่ก็ถือว่าโอเค
โอ้ก็ดีอยู่ก็ดีก่อน
ถือว่าดีถือว่าดี
แอคนั้นอยู่
ถือว่าดีถือว่าดีเดี๋ยวก็เอารูปหน้ากุลิตใช่ไหมมาแปะเป็นหน้าปก
เออ <laughs> โอเคโอเค อันนี้แล้วได้เท่าไหร่แล้วพี่ขายเงินขายเอาเงิน พี่จะใช้ไหมพี่จะใช้ไหม
ขายให้หมดอะ
โอเคโอเคเปิดสำเร็จใช่ปะ
ไม่ไม่เปิดเลย
โอเค
อัดยังอัดแล้วอุ้ย
ฮะ
number seven อีก
ญี่ปุ่น
นากาตะ
กระแตะ
ไม่แพงแต่ก็
สามสิบสามล้าน
ตัวแรกเราได้เท่าไหร่นะ
จะได้ได้ยี่สิบกว่าบาท แล้วเราเลยไปเบานั้นสองไงเราคิดว่าเออนั้นได้ดีกว่า <laughs> มันไปไหนแล้วคนนั้นอะ
ผล ผลประกอบการ
โทรกับเราได้เท่าไหร่
ซาลิบาสี่สิบขายไป น่าจะออก
นี่ไงตัวนึงเราได้เราได้คนนี้นี่ใช่ไหม
นากาตะขายไหม
ขายไปเลย
ลองเล่นหน่อยเก็บไปลองเล่นหน่อย
โอ้ให้น้องๆเล่นเหรอ
เอาไว้พี่ลองเล่น
อ๋อ
กองเต้ขายไหมเนาะ
<laughs> ขายไปเลย
เออปาวาเนี่ยไอตัวนี้ตัวแรกเลยขายเลยไหม
ขายเลย ขายไป ขายยี่สิบพอ
ขายหมดอะ
<laughs> ขายไป
ขายให้หมด
ตัวนี้แหละอันนี้ด้วย ตัวนี้หนักสุดเลย
อ่ะน้องรีวิวทีมน้องหน่อยหรือว่าเก็บไว้เป็นอีกคลิปนึง
ไหนดูดูทีมน้องสิ ทีมที่อมน้องอ่ะนี่เหรอ
ทอฟฟี่
พี่ทำให้น้องเหรอ
ทำให้
เล่นดีไหม
ดีมากมันมาก
พี่รีวิวดีกว่าน้องรีวิว พี่ พี่น่าจะรีวิวได้ดีกว่าน้อง
โอเค
ไปละบ๊ายบายนะ